สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาสอน การวางสกิลสามของ Warden หรือ skill trap ที่เราเรียกกันนะครับ ก็คือการ วางไว้ดู rune นะครับ ก็เป็นการวางโดยทั่วไปนะครับ แต่จะแปลกขึ้นมาหน่อยก็ ตรงที่แบบ วางไปแล้วนะครับฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเดินมาเหยียบได้นะครับ แล้วก็ต้องมองเห็น rune ด้วยครับ ก็คือการวางแบบนี้นะครับ การวางนั้นครับ ไม่ต้องวางขึ้นไปข้างบนเกินนะครับ วางระหว่างตรงนี้นะครับ สังเกตตรงจุดกึ่งกลางของแถบนะครับ ตรงวงกลมนะครับ ให้อยู่ระหว่างหน้าผานะครับ ไม่ให้ขึ้นไปนะครับ ถ้าขึ้นไปนี่จะมองไม่เห็นนะครับ วางตรงระหว่างกลางตรงนี้นะครับ วางลงไปนะครับ ซึ่งการวางแถบตรงนี้นะครับ จะทำให้มองเห็นรูนด้วยนะครับ แล้วก็ฮีโร่ศัตรูนี้ไม่สามารถเดินเหยียบได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ว่าจะเดินเหยียบ ไม่ได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับมองเห็นรูนนะครับ ตามปกติ แล้วฮีโร่ศัตรูก็ไม่สามารถเดินเหยียบได้นะครับ ดูนะครับ เดินใกล้แค่ไหนก็ยังเหยียบไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ไม่สามารถเดินเหยียบได้นะครับ ก็ จะได้ประโยชน์ก็คือเรามองเห็นรูนแล้วก็ไม่โดนกำจัดทิ้งด้วยครับ สามารถใช้ได้ทั้งเกมนะครับ แบบนี้ แต่ข้างบนเราก็สามารถวางได้นะครับ ไม่ใช่แค่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองข้างบนกันนะครับ การวางข้างบนนะครับ ก็คือการวางตรงนี้นะครับ วางเหมือนคล้ายๆข้างล่างนะครับ ไม่วาง สังเกตให้จุดกึ่งกลางของแถบนะครับ อยู่ระหว่างหน้าผานะครับ ไม่ต้องให้ขึ้นไปเกินนะครับ วางลงตรงนี้นะครับ สังเกตว่าฮีโร่ศัตรูก็ไม่สามารถเดินเหยียบได้นะครับ ตรงนี้ เป็นการวางแถบที่กำจัดไม่ได้นะครับ นี่ครับ แล้วเรามารอดูรูนนะครับ ว่าจะมองเห็นรูนจริงหรือไม่นะครับ ต้องรอรูนเกิดก่อนนะครับ อีกสิบกว่าวิ รูนดันไปเกิดล่างนะครับ นี่นะครับเราก็มองเห็นรูนตามปกตินะครับ การวางแถบแบบนี้นะครับ แต่ฮีโร่ของฝั่งศัตรูไม่สามารถจะเหยียบได้นะครับ เดินชิดแล้วนะครับ เดินสุดๆแล้วนะครับ ชิดตรงนี้แต่ก็ยังเหยียบไม่ได้นะครับ เป็นนำไปลองทดสอบกันได้นะครับ เทคนิคง่ายๆครับ การวางแถบแล้วไม่โดนแก้นะครับ แบบนี้ เราสามารถดูรูนแล้วก็ตัดรูนได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ลองไป นำปรับไปปรับใช้กันได้นะครับ